บรรยากาศการประชุมนะคะ ช้างตกงานนะคะ พี่เสือพี่สิงห์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวบ้านที่มาประชุมตอนนี้ก็ประมาณ 50 คน โอ้ย 50 คนน่าจะไม่ถึงนะคะ ประมาณ 40 คนนะคะ นี่คือชาวช้างที่ตกงานนะคะ นี่คือชาวช้างที่ตกงานนะคะ รอรับความช่วยเหลือจากพี่เสือพี่สิงห์เรานะคะตอนนี้
บานซาร่าครับบานซาร่าครับ สมบูรณ์แค่เจือนบ่มาเลยครับ บานซาร่าต่อแถวเลยครับบานซาร่าครับผมจะทยอยเคลียร์ออกแต่ละบ้านก่อน ต่อไปอันนี้บ้านนะครับ บ้านระเวียงบ้านระเวียงอยู่ใกล้บ้านนี่ยัง ใกล้ บ้านขุนไส้ทองจักโตครับเราแหวกบ้านโน้นระเวียงมีตัวใดอยู่
7 ตัว
เจ็ดโตแล้วมีตัวใดอีกครับที่ว่าอยู่ใกล้บ้านขุนไส้ทองมีบ่ครับ คนที่ยังบ่ทันได้ยา เราแหวกนี่ไหมครับ บ้านโน้นซาลาไก่กันอยู่บ่ อ๋อไก่ก็ไม่หนีอยู่แสดงว่าร่วมกับเพิ่นเลย ร่วมกับเพิ่นเลยก็จะเป็นขุนไส้ทองเนาะ ครับ จะเป็นขุนไส้ทอง
ลูกสาวมาประชุมด้วยนะคะ น้องแป้งหอม
7 7 8 9 อันนี้เอายาอยู่บ้านขุนนะครับเนาะ บ้านขุนครับ หน้านะครับบ้านขุน ต่อไปอยู่บ้านนี่ครับ พัทยา ไอ้ตัวนี้อยู่พัทยาเนี่ยครับอยู่โซนไหนที่จะโต 3 13พัทยาเดี๋ยวมันจะมีหลายอยู่ครับโซนพัทยา ลงแล้วลงไปครับลงพัทยา ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ได้อยู่บ้านนี่ครับ ซาร่าลงหรือเปล่าครับ ลงแล้ว
ยายสุกตะกลางแซงแล้วบอกมอง
บ้าน
เออให้แซงแน่นอนแซงตื่นกินแซงแล้วบ่
ได้ครับ
เออแซงแล้ว
ลงหรือเปล่า
อ๋อลงแล้วเห็นยายมา
ไม่แปะหน้าเปิ้ล บอกมาหนีไป
เออบ้านตะกลาง ว่าค่อยได้เดี๋ยวไปลงชื่อก่อนนะคะตอนนี้
ลงแล้วนะครับเนาะข้างหลังเลยครับ
ตะกลางลงแล้ว ลงเมื่อกี้
9 10 11บวก11
40 กว่า
บ้านตาทิศมีบวกบ่บ่มีเนาะ
บ่มีค่ะบ่มี
มีบวกก็หรือมีลบ
ก็แสดงว่าตอนนี้31เป็น4
บ่แม่นม่วงโกสุกให้บ่ม่วง
นี่คือหน้าช้างตกงานนะ
เราพื้นเลือเต้ทั้งตู้คือจะไม่ได้หากันเลย
สกัดมาเนาะ
เราไปกันโชคจะเหลือ
ว่างทะลุเนี่ยจะเป็น 43 นะครับบ้านตาทิศ31
ค่ะ ค่ะ
บ้านท่าราช32บ้านขุนบวกไป9ตัว 789 จะเป็น31ที่บึ้งตอนนี้นะครับกาจะร้ายที่สุดจะเป็น
จะจูดป้อนนะ
บ้านตากลางบ้านศาลา นะฮะทั้งเบิด43ตัวนะฮะอันนี้คันสิให้ไปเอาบ้านตาทิศเอาไปให้บ้านท่าราชบ้านขุนค่ายท่องคือสิไปยาก ผมก็คิดว่าบ้าน ว่างทะลุกับบ้านตาทิศนี่พ่อสิ สะดวกบ่ผมแบ่งยา
จักแล้วครับเราเอา
สะดวกบ่ครับเพราะว่า43
เอ้เมื่อนางกับเอเชอร์เอาเตียนเอา เออ
43ตัว เพราะว่า บ้านท่าราชกับบ้านขุนเนี่ยเขาโอเคแล้วก็คือ32 51ก็ซ้ำกัน ซ้ำกัน
ก็มองมันเอาฮะ สะดวกดี
ที่แล้วส่วนเขามาลงลงไป
มองมันเอา
เวลาตอนอยาก นี่เหรอ ผู้ใดอยากได้ ฟัง เขามาเที่ยวไปเพิ่มซื้อซื้อ ไงก็ว่า
โอ้แต่ถ้าหนักเขามีกฎเด้ เกิดคนท่านจะว่าอะไรเด้
บ่แม่นบอกถึงเรื่องว่าเขากับไปจ่าย บอกเดียวกับเขา แต่ว่าให้เขาเพิ่มซื้อเอา ว่าอยากประสงค์อยากมาเอา ที่บอกอะไรนะ
เพราะว่าของแบบเจ้านี่ก็สิรีบไล่ซื้อเลยแม่นบอแล้วเจ้าตัวแต่ละเชือกเขาก็รู้เลย แล้วจะมีทีมงานคือช่วยกันลง สมมติถ้ามี40 43เชือกใช่ไหมเขาก็ลง43กอง อย่างเงี้ยเขาก็มาประสานงานต่างคนก็
หรือว่าเอาแบบนี้ว่าสมมติการจ่ายอีก
ก็สุดท้ายวัน
เอานี่เดี๋ยวอ้ายแกละคนถึงบ่อะไรก่อน
โอ้ยมันเอาไม่ได้ครับ
วันอาทิตย์
อ้ายคุยเขาก่อน
วันอาทิตย์จะถึงนี่แหละ
อีกสองครั้ง แต่เขาว่าจะมา
หรือว่าคันคนที่เขายังบ่ได้อะก็ไปต่อท้าย แต่ว่าผมสิส่งรถผมไปต่างหาก
โอ้
จังซี่ไหม จะได้รู้ว่ากลุ่มนี้มีคนมาจากคนแล้ว จังซั่นไหม
แบบหน้าลือไป สุสลากับจีแซงมาสุสลาต่างหาก เสนอเนาะเสนอ
เออที่กับบื้นให้แต่เวลากลุ่มกลุ่มให้แยกกิ่งบื้นพอสู้ให้เกือบ30เลย
บ่แม่นดอกเขามามื้อนี้เขาก็สิมาจ้อยความคิดกันว่าสิเอาแบบไหนมันสะดวกสำหรับ
ครับ เดี๋ยวออนห้องให้เร็วจันเร็วละเร็วจันให้แยกกิ่งสู้ให้กับบื้น
สิตั้งกลุ่มใหม่ก็ได้
เออตั้งกลุ่มให้ก็ได้
เออบ่จำเป็น
บันทะลุแบ่งเป็นสองกลุ่ม
เออ
ตะกลางกับศาลาอยู่
เออ
ใช่
เอออย่างนั้นเลยง่ายดี
แบบนั้นมันสิสะดวกกว่า
ใช่
บางทีศาลาก็มีมาแล้วประมาณ 25 เชือก
ใช่เออประมาณนี้
ตกลงศาลามีเยอะ
ครับ
เราไพ่สิเป็นหัวหน้ากลุ่ม
เออเอา
ผมเป็นก็ได้
เนี่ย
คันว่าหน้าเป็น หน้าก็ต้องสร้างกลุ่มไล่ขึ้นมาแล้วก็เขียนไล่ซื้อมา
เขียนรายชื่อเขียนรายชื่อกลุ่มขึ้นมา
หน้าต้องไปสร้างไล่สื่อผม
แล้วมันก็ได้ผู้ใหญ่
ใจอยากไปไหน บามีจังเฉยจังเชือก
ผม ไปว่าอะไรผู้ช่วยได้เป็นผู้ใหญ่ได้เลย
มันจะได้วิ่งมาวังทะลุบ้านศาลาวิ่งมาวัง
เขียนจะมือจะบินลายจะมือ
มันก็ลำบาก
แล้วที่นี่ใครอยากอยู่อันนี้
ไปเลยไม่ลาจะ
ใครอยากไปเอาวังทะลุ ก็มาติดต่อเขาอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครอยากไป ของไหนอีกนะ
เดี๋ยวเราเชื่อ
อาทิตย์ก็ไปเอากับอาทิตย์ อยากไป อะไรอีก
หรือใครอยู่โซนยางประสาทบ้านสแกบ้านอะไรมันก็ติดกับอาทิตย์ถูกไหมมันก็จะอาจจะรวมกันได้เราอยู่ฟัง ทางสิไปสตึกมันก็มันอยู่กับโซน
มันอยู่ทางโซนไปให้มานาน
หรือว่าใครมีความคิดอะไรไหมครับ
ยกมือเบิ้งเสนอกันหลายๆ
กัน
คิด ไก่ทำไม
แม่นคิดแล้วมองว่ากินไหม
นี่กลุ่มไล่กลุ่มไล่นี่ว่าไล่สื่อ
ไล่
มีอยู่ลายอ่ะ เป็นกลุ่ม
ว่ามีกลุ่ม
มีสี่กลุ่ม
หัวหน้าเดี๋ยวนี้ก็หัวหน้า
นาบ้านขาดมา
มีมาจากหัวหน้า
1 2 3
แจ้งกันว่า อันนี้เป็นหัวหน้าอยู่
วังทะลุ
เอาละครับใครที่อยากไปเอาที่วังทะลุ ก็ให้มาติดต่อ กับคุณพี่จอยแล้วก็มา add ไลน์คุณพี่จอยก็จะบอกว่า รถ ย่าจะมาส่งวันไหน นะครับแล้วก็ไปเขียนชื่อต่อท้ายเขา ส่วนใครที่อยากไปบ้านตาทิศ ก็ไปติดต่อที่คุณแม่หมาน แล้วก็ อันนี้บ้านไหนครับ บ้านทลาด ก็ไปติดต่อที่ น้าแจ็คนะครับ หรือถ้าใครอยากไปบ้านศาลา อดีตหน้ากระสั่งกลุ่มไล่ผมไมเดอร์ครับผม แล้วใครมีความคิดอะไรอีกไหมครับยังไง บ้านทลาดครับ บ้านตาลาด
บ้านโนนตะลานมันบอก มันใกล้บ้านคุณเลยล่ะ
แล้วก็ไปลงบ้านคุณ ก็ไปลงในรายชื่อบ้านคุณ ใช่ไหมล่ะ เออ ก็ เขานั่นแหละเขาบอกมาคือเขาบอก
คือหัวหน้าบ้านคุณ
ท่าเลยฮะ
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราเสนอข้ามกลุ่มมันจะได้เร็ว เหมือนบ้านคุณเนาะก็เอาหัวหน้าคนใหม่เลย add ไลน์ใหม่เลย มันจะดีทั้ง
ทำมุด
การประสานงาน มีเยอะนะ
<laughs>